สวัสดีครับทุกๆท่านนะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสารานุกรมคนชอบหนังเช่นเคยครับ วันนี้จะมารีวิวหนังที่โคตรจะตึง ตึงแบบตึงมากๆ และลุ้นจนเยี่ยวเหนียวกันเลยทีเดียวนะครับ นั่นก็คือ Emergency Declaration ไฟคลั่ง ฝ่านรกชีวะครับ บอกตรงๆนะว่าถ้าไม่มีพันธมิตรเนี่ย มาพากย์ไทยเนี่ยบอกเลยว่าหนังทั้งเรื่องเนี่ย จะตึงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ยังดีครับที่หนังเรื่องนี้เนี่ยพันธมิตรเป็นคนเอามาพากย์ ไม่งั้นนะ ความฮาของหนังจะลดลงแน่ๆ หนังก็มีความฮาแหละครับ และก็มีซีนผ่อนคลายอยู่บ้าง แต่ก็ดีครับ นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดีมากๆ ที่หนังเกาหลีได้แตะไปถึงระดับเบสิกของหนังบล็อกบัสเตอร์ได้อีกเรื่อง ถึงมันจะสูตรสำเร็จตามฉบับหนังทุนสร้างที่ดูแล้วน่าจะเจอ เจออะไรมาเยอะเอาเรื่องและ เงินน่าจะเยอะเอาเรื่องเช่นกัน แต่เทคนิคงานสร้างถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมจนต้องปรบมือให้เลยครับ โดยเฉพาะฉากขับเครื่องบินที่ระดับถึงจะไม่แตะเท่า Top Gun แต่ก็อยู่ในระดับที่ทำให้คุ้นหนัง Top Gun ได้พอสมควรครับ ยอดเยี่ยม มันสร้างความเร้าใจให้ ประสบการณ์นะครับ ที่น่าตื่นเต้นและตื่นตาตื่นใจให้ผมด้วย และเชื่อว่าคนดูคนอื่นๆเนี่ยก็คงคิดแบบผมนะครับ เพราะดูๆมององค์ด้านการดีไซน์เนี่ยของหนังดีๆเนี่ย คือมันทำให้ ทำให้แบบเราได้ลิ้มรสชาติได้ถึงพริกถึงขิงเลยครับ แต่ถ้าสังเกตอีกองค์นะครับ หนัง หนังเนี่ย เรียกว่าแทบไม่ต้องสังเกตเลย คือบทของหนังเนี่ยครับ มันมีช่องโหว่ที่พยายามแอบให้มิด แต่ยังไงยังไงมันก็โผล่ออกมาอย่างโจ่งแจ้งมากๆนะครับ ถ้าสังเกตดีๆ จริงๆไม่ต้องสังเกตเลยแม่งโผล่มาให้เห็นเลยครับ ถึงแม้ว่าจะแก้เกมด้วยการหยิบสูตรสำเร็จของหนังเนี่ยมาปรับเล็กน้อย ทั้งซีนระทึกซีนดราม่าซีนผ่อนคลายมาปรับใหม่ก็ตามเนี่ย มันก็ยังมีช่องโหว่ที่เยอะอยู่ดีครับ แบบเยอะเลยครับ แต่ยังดีครับที่ไอ้สูตรสำเร็จที่เอามาปรับแต่งให้เนียบขึ้นเนี่ย มันช่วยให้หนังถูๆไถๆจนจบเรื่องได้ครับ และยังสามารถถ่ายทอดและดึงอารมณ์คนดูได้แบบตรงไปตรงมา คือต้องยอมรับครับว่าเก่งมากๆ แทบไม่ต้องมาจับผิดอะไรวิเคราะห์อะไรให้มันปวดหัวเลยครับ เป็นสิ่งที่น่าประทับใจเลยครับ ที่สามารถปรับสิ่งที่คนดูน่าจะเดาได้และเบื่อนะครับ เบื่อแล้วที่เห็นฉากนี้ติดหนังแทบจะทุกเรื่อง หนัง หนังแบบบล็อกบัสเตอร์แทบจะทุกเรื่องเนี่ยให้ออกมาดีได้ยอดเยี่ยมขนาดนี้เนี่ย โอ้โหต้องยอมรับครับว่าทำได้ดีมากยิ่งคัดนักแสดง casting นักแสดงระดับบิ๊กๆเนี่ยมาเล่นในหนังตลาดเรื่องนี้เนี่ย โอ้โหคือแบบโคตรสุดเลยครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะว่า ไอ้พวกดาราเหล่านั้นเนี่ย คือ ฝีมืออาชีพ ระดับฝีมือเนี่ยคือแทบไม่ต้องมาแสดงแสดงหนังบล็อกบัสเตอร์หรือหนังตลาดแบบนี้แล้วอ่ะแต่เขาก็ยังรับอ่ะยังรับ งานน่ะ คือเฮ้ย เฮ้ย เอาว่ะ แต่ดีครับที่พวกเขามาเล่นครับ ระดับบิ๊กๆขนาดนี้ดีแล้วครับที่พวกเขามาเล่น นะครับ มันทำให้หนังเนี่ย สนุกขึ้นนะครับคือเล่นได้ดีถึงบทบาทถึงอารมณ์มากๆมันเลยทำให้หนังลื่นไหลขึ้นสุดๆนะครับแต่นักแสดงเขา โหเยอะมากเยอะจริงๆนะครับมีที่ผมคุ้นเยอะมากๆในเกาหลีเนี่ย ถึงบางคนจะออกมาแค่ หนึ่งถึงสอง ฉากแต่ก็บอกได้เลยครับว่าจัดเต็มจริงๆครับ นะ โหดาราบิ๊กๆทั้งนั้นนะครับในวงการของเกาหลีเนี่ย character มันก็โอเคเลยครับมัน มันก็ซ้ำๆเดิมๆนะครับแต่แต่ก็ถือว่าโอเคครับตามสูตรสำเร็จรับได้ครับ นะ ต้องชมครับว่าเล่นได้ดีมากๆนะครับถึงแม้ว่าบางตัวละครบางบทบาทเนี่ยจะน่าหงุดหงิดและน่ารำคาญนะครับแต่ที่หนังทำให้เราหงุดหงิดกับบทบาทของตัวละครได้เนี่ยอินกับ character ของตัวละครได้เนี่ยแสดงว่าประสบความสำเร็จทั้งตัวหนังและตัวนักแสดงเลยครับถึงบทจะมีช่องโหว่มาก ก็เถอะแต่องค์ประกอบที่ผมชมนั้นเนี่ยเยอะกว่าครับเยอะกว่าติซะอีกครับ ทั้งมุมกล้อง ซี จี นักแสดงการแสดงตัวละครการดีไซน์ sound เพลงแสงสีและลีลาการดำเนินเรื่องการเล่าเรื่องเนี่ย ดีครับ มันเลยทำให้ผมมองข้ามเรื่องบทไปพอสมควร มันเพราะมันสนุกอะครับมันสนุกเร้าใจสุดๆไปเลยครับคือมันเอามากลบหมดเลยครับ นะและเกร็งจนตะคริวกินขาหมดเลยฮะตอนดูคือความหวาดเสียวของเครื่องบินเนี่ยและมุมกล้องที่ถ่ายทอดให้คนดูได้รับชมในฉากเครื่องบินที่เกือบจะโหม่งโลกเนี่ย ทำออกมาได้ดีสุดๆเลยครับดีจริงๆมากๆและลุ้นมากๆครับ มันเป็นสิ่งที่หนังเรื่องนี้ทำออกมาได้ดีเด่นมากๆโดยเฉพาะฉากระทึกที่ไปได้สุดจริงๆและยังเป็นสิ่งที่ช่วยแบกเรื่องนี้ด้วยแต่ก็เพราะความยาวของหนังเนี่ยครับที่ทำให้บาง บางท่านเนี่ยคนดูบางคนเนี่ยง่วงนอนผมก็ง่วงครับ เจอซีนระทึกเข้าไปเนี่ยหลับไม่ลงเลยครับ แม่งสนุกมากนะครับเอาไปเลย หลับไม่ลงเต็มสิบ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ หยอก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 แปดเต็มสิบครับ นะเอาไปเลย นะครับเป็นหนังที่คิดคิดดูแล้วน่าจะดูใน โฟร์ ดี เอ็กซ์ มากกว่ามันน่าจะลุ้นระทึกและได้ประสบการณ์การรับชมที่แปลกใหม่น่าดูนะครับใครไปดู โฟร์ ดี เอ็กซ์ ลองมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังทีนะครับอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงรู้สึกยังไงนะครับผมไม่ได้ดู โฟร์ ดี เอ็กซ์ เพราะว่าใช้ M M Pass ไปแล้วนะครับก็ ขี้เกียจไปใช้ M Gen นะครับก็สมัคร M Gen ไว้แล้วแหละแต่ขี้เกียจไปใช้นะครับกะว่าจะใช้กับ One Piece นะครับก็คือจะดู One Piece ทั้งภาคไทยและซับไทยนะครับ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนนะครับไม่ว่าจะนกร้องเสียงลมเสียงอะไรก็ตามแต่ตอนนี้ขออภัยนะครับฝนกำลังจะตกและนกมันร้องตามสัญชาตญาณของ เอ่อสภาพอากาศนะครับก็ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีเสียงรบกวนจริงๆขออภัยจริงๆ Adios.